พู่ไหม อุ้ย
44 ปีไม่เคยเจอน้ำหนักขนาดนี้มาก่อน ปี
อุ้ย
2521 บางคนยังไม่เกิด
อุ้ย
แต่ที่หนักไปกว่านั้นคือ เพราะอะไร เพราะ
เอ้ย เหนื่อยแล้วค่ะ
ก็ไปกู้เงิน
เหนื่อยแล้วค่ะ
พันธุ์ข้าว กู้เงินมาเป็นค่าปุ๋ย กู้เงิน
เหนื่อยแล้วค่ะ
เท่ากับว่าหายวับไปกับ
อุ้ย อุ้ย
สิ่งที่ควรจะได้ผลผลิตกลับมา
อุ้ย ไปแล้วครับ กุลักกุลักกุลักไปแล้วครับ
หนี้ 100
ก้อนอะไรครับ
จากผู้ใหญ่ครับ
ก้อนอะไรครับ เอ้ย สลบแล้วครับ เอ้ย ไหวไหมครับ ไหว เฮ้ย เฮ้ย จะรอดไหมครับ ลูกตุ้ม ไหว เออ ไหวนะครับ
กู้ครับ กู้ ธ.ก.ส. นะครับ สหกรณ์นะครับ
เอ้ย เข้าไปในตู้แล้วครับ